พี่น้อง <coughs> สวัสดีจ้า สวัสดีงามๆ อีกแล้วค่ะ พี่น้อง วันนี้พามาอ่อมเนื้อเด้อจ้า พาช่วงเข้าครัวพามาอ่อมเนื้อค่ะ นี่ ฉันไปซื้อเนื้อมา แล้วฉันก็ตำใส่เครื่อง อันนี้ที่ตำไม่แหลก ไม่ใช่ว่าตั้งใจตำไม่แหลกเด้อค่ะ ไม่มีแรงตำ <laughs> ไม่มีแรงตำจ้ะพี่น้อง <laughs> เจ็บแขน ตำพริกก็มีพริก มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ตำหยาบด้วยค่ะ แล้วฉันก็เอามาใส่ อันนี้รวนหมู รวน เอ้ย ไม่ใช่หมู รวนเนื้อค่ะ รวนเนื้อ นี่เด้อจ้ะ เพื่อนๆ จ๋า แล้วฉันก็จะใส่ใบผักชีลาวนะคะ ฉันมีถั่วหน่อยนึง ฉันก็ใส่ถั่วด้วยค่ะ แล้วก็มีหัวหอม มีใบแบเหลาเนาะค่ะ ใบกระเทียมเนาะค่ะ ฉันไปเก็บมา <coughs> แล้วก็มีอีหยังเนาะนี่ มะเขือจ้ะ มีมะเขือเหลืออยู่สองลูก ฉันก็เอาใส่ไปดา แล้วข้างล่างนี่จะเป็นมะระเด้อจ้ะ มะระขี้นก ฉันใส่ไปดาจ้ะ ใส่มะระหลายๆ พอให้มันขมๆ หน่อยนึงเนาะค่ะ เลิกงานแล้วก็เลยเดินไปซื้อผลไม้ ก็ซื้อเนื้อมาจ้ะ พอดีมีผัก กลัวมันเหี่ยวทิ้งเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า กลัวเหี่ยวทิ้ง ฉันก็เลยซื้อมาทำอันนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวรวนจักหน่อยก่อนเด้อจ้ะ พี่น้องมาจ้ะ นี่จะใส่ผักมะระขี้นกก็มะเขือด้วยค่ะ ใส่ไปเลยจ้า ใส่หมดเลยเด้อค่ะ จะให้มันออก <coughs> ให้เขาออกรสขมแปร่มๆ หน่อยนึง นี่ ใส่ แล้วก็ให้เดือดไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็จะเอาฝาหม้อปิดเนาะ เอาฝาหม้อปิดไว้เนาะค่ะ ให้เดือดจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะค่ะ แล้วฉันจะใส่ผักรอบที่สองก็คือผักชีลาวเนาะค่ะ